รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศและไทยโปลิศออนไลน์ จะพาท่านผู้ชมไปชมพิธีเปิดงานมหกรรม SME 2024 ณ ศูนย์การประชุมสิริกิติ์แห่งชาติ ฮ5 และ โดยมีนาย ภูมิธรรมกายชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงาน เรามาดูครับว่าในงานแต่ละบูธนั้นเขามีสินค้าอะไรมาจำหน่ายบ้าง เชิญครับ
บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานและอวยพรให้การจัดงานครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ และอยากให้ SME ไทยของเราทุกคนมีโอกาสที่จะเติบโตแข็งแรงต่อไปในอนาคตขอบคุณมากครับ
5 ค่ะ 4 3 2 1 เรียนเชิญท่านค่ะ
มีการมาประมูล7-8 รายเนี่ยแล้วก็มีในระดับ3 รายซึ่งส่วนใหญ่ได้ให้ราคาประมูลที่ มากจน สบายใจมากเลยก็กังวลใจเหมือนกันว่าถ้าพูดกันไปอย่างนี้แล้วมันจะมีคนมาประมูลขณะนี้คนมาประมูลเต็มที่แล้วราคาที่ได้ประมาณนี้คงจะเป็นราคาที่ น่าจะยอมรับได้แต่ว่าทำยังไงจะให้มันได้ราคาสูงสุด นั่นก็คือประโยชน์ของประเทศชาติผมก็อยากจะได้ไม่ได้จริงๆก็ต้องสู้มา
พ่อของ
อธิบดีกรมพัฒนา สนับสนุนสมาคม ใช่ที่ได้มาขายสินค้าเพราะว่าสองท่านนี้ค่ะที่เมตตาสมาชิก ไม่ได้เสียตังค์กับเขาหรอกนะน่าเกลียดนะ
ไม่เราส่งเสริมอยู่แล้วเรา
ค่ะท่านก็มา แต่ผู้สนับสนุนสมาคมคือท่านนี้ค่ะ
พอเอาสองเรื่องมาเป็นแบรนด์ที่ เริ่มจากชื่อก่อนนะคะสิริไทย
ขออนุญาตกล้องผมนะครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับ
ครอบครัวของชีวิตก็คือสิริค่ะสิริ
โอเคนะครับดีนะครับมองกล้องนะครับ3 2
นะคะแล้วก็ไทยเนี่ยก็คือ
ตรงนี้นะครับ
ที่เราอยากจะ
ขอบพระคุณครับ
คนที่ป่วยติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟรีนะคะสำหรับคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต คนนิ้วล็อกตามเส้นเอ็นเส้นเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมโครงการแล้วครับท่าน ท่านเท่าไหร่
72
แต่ยังไม่มีอะไรล็อกเลย
แต่ยังไม่ล็อกเลย
เนี่ยนะ82
สินค้า ที่เครื่องนอนเนาะแล้วก็น้ำมันนวดต่างๆนะคะแล้วก็เครื่องสำอางแล้วก็มีขนมผลไม้น้ำปั่นด้วยอะค่ะ
ที่มาที่ไป
ที่เข้ามา
ก็จะบอกถึงว่า
นะคะ
ไทย
ไม่เยอะค่ะนี่ด้วยความเมตตาของท่านอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากับท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ ท่านเมตตาให้สมาชิกเรามาอุดหนุนนะคะโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะซึ่งว่าพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยความเมตตาของท่านอธิบดีและท่านรองอธิบดีเขาให้เรามาขายฟรีค่ะขายฟรีไหมคะ ขายฟรี
ทำมันให้ชัดเจน
ค่ะ แล้วก็ สินค้าของเรา เรียกว่าได้มาตรฐานนะคะแล้วก็ ราคาไม่แพงค่ะ
ได้ข่าวว่าโกอินเตอร์ไปแล้ว
โกอินเตอร์แล้วค่ะทุกบูธเลยค่ะแม้แต่บูธนี้ก็โกอินเตอร์แล้วนะคะเนี่ยไอดูของเราค่ะ มีทั้งของผู้หญิงและผู้ชายนะคะไอดูนี่มีทั้งน้ำหอมมีครีมทาผิวแล้วก็ โอ้ยสินค้าเขามีมากมายเลยค่ะ มีน้ำหอมในรถน้ำหอมในบ้านน้ำหอมฉีดผิว มีถึง300กลิ่นเลยค่ะ ที่ นำมาเสนอนะคะ มีทั้งของผู้หญิงและผู้ชายนะคะ แล้วก็มีโอ้โหผลิตภัณฑ์เขามีตั้งแต่ รักษาเส้นผมไปจรดเท้าเลยค่ะเนี่ยนะคะ ก็ วันนี้ได้รับเกียรติจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าสนับสนุนสมาคมเราค่ะที่ได้มาออกบูธฟรีค่ะทุกอย่างก็ฟรีนะคะของเราโชคดีค่ะสมาคมเรามีผู้อุปถัมภ์มากมายเลย ที่ให้เราได้ พาสมาชิกมาจำหน่ายสินค้า ในงานต่างๆ ครั้งที่แล้วก็ได้ร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ฟรีอีกเช่นกันนะคะ ที่เมืองทองธานีค่ะ แล้วก็ งานต่อๆไปก็ยังมีฟรีอีกนะ ในเครือของ MBK นะคะ หากท่านใดสนใจที่จะเข้ามา ร่วมงานกับสมาคมนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ 065-697-8292 นายกสุทินชิดแซ่ค่ะขอบคุณมากค่ะร่วมกัน
ครับขออีกนิดพี่มีความคิดเห็นยังไงกับกระทรวงพาณิชย์เขาช่วยผลักดัน
ก็ดีใจอะค่ะ ดีใจมากที่เขาได้มาช่วยผลักดัน
ของดีเข้าไป
ใช่ค่ะของดีโอ้ไปเยอะเลยทั้งของกินของใช้เครื่องดื่มเครื่องสำอางเสื้อผ้าไปหลายประเทศเลยค่ะของดีนี่โชคดีมาก คนที่มาเป็นสมาชิกเนี่ย ถ้าสมาชิกลงทะเบียนปีละ 1,000 บาทนอกนั้นฟรีหมดค่ะ
1,000 บาท
ค่ะ
มากนะเดือนละ 100ยังไม่ถึงเลยขอบคุณพี่นิดมากเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright.